นั่นเลขเขียนไว้หันเลย
มีแต่เลขในอันเสาเฮือนเพิ่นว่า
อืม
ถือชวนมากสิถืออยู่นี่
อีแม่ บอก
ไปเบิ่งเลขมัน
อัน ไอ้เจ้านั่นก็มักเลขกูก็บ่จะเขาเว้าให้
อา
79ก็ออกมาแล้ว
กูก็เว้าให้อยู่เรื่อยเงินเดือนมาสุดท้ายจะเลขกูว่า
เรามัก เรามักซื้อ เออคือเดียวล่ะ
79ก็ออกมาแล้วบัดนี้ก็มาอันนั่น
เงินเดือนออกก็ซื้อแต่เลขเลย
ของเฮาหันบ่มักก็ด้อเนาะ บ่มักซื้อแล้วก็บ่อยากเชื่อหั่นน่ะ
บ่ ป้อมใส่แต่เลขนี่แหละซื้อเลขอัน
บ่อยากเชื่อไผก็ด้อ เว้าบังเอิญมันถือซื่อๆลายไปก็บังเอิญมันถือ
หามัน หามันออกยังก่อ 72 5
งวดนี้ละคนสิถือหลาย
นั่นแหละมันสิผิด จงไว้แหน
เสียให้กินขนมเลยเด้อ
่ อย่าสิซื้อหลายๆลูกหลานเอ้ยเพราะว่า
ๆโอ้จักไผสิกินน้ำไผล่ะ เจ้าเลี้ยงเพิ่นเลยเด้บางอย่างนี่บัดนี้ข่อยสิเลี้ยง
เออ
บ่ได้เลี้ยง
คืน ข่อยสิถือหลายเด้งวดนี้
เลี้ยงหาก่อนนั่น
สิไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้อยู่
หาหมอนี่เว้า
มื้อนี้
หมอนี่แล้วมันเป็นคนบ่ปากคนซื่อๆหมอนี่
อ้าวมื้ออื่นมื้ออื่น
อืม
ก็เฮาสิซื้อเฮาสิซื้อ
โอ้
เฮาก็ซื้อ
เออ
เราฝันโตเดียวเลยบ่
20 บาท เออมันก็ตัวเดียวมัน
อืม
ตัวเดียวมันได้ตั้งว่า40,000เนาะ
บ่แม่นเลยเฮ้ย
30,000 40,000 30,000 40,000
มันก็บ่ได้ได้หลายเลยมันก็ฝากมาเลี้ยงเพิ่น
แน่ก็ฝากอยู่ทางฝากมันได้อยู่
1,000
เอาพันคูณพันหรือเป็นหยังเลยไปขายนามาซื้อ
อืม
โอ้ยอย่าสิปานนั่นเถอะจะพอว่ามาบอกลูกหลานนั่นน่ะบ้านใกล้เรือนเคียง
เออ บอกไปเรื่อยๆเท่านี้ก็พอแล้วล่ะ
บ้านหาไกล
อืม
เออ
อืม
สาธุเนาะ
อืม
เพิ่นก็สิให้เฮาถือ
หักอันบัดนี้หักที่เพิ่มเติมอยู่บ่จะขอนั่นว่าจะขอได้สามโตเลยนี่ เด็ก
มันบ่ได้เลขสามตัวดิ
มีแต่สองโตตลอดเนาะ
อยากได้อยากได้สามโตเดี๋ยวฟันบัดนี้ก็
เจ้าเว้านำเพิ่นเด้อ
ขอเลยเออจะขอน้ำเพิ่นจักสามโต
ขอโลด แม่นจักซั่นมันจั่งได้ห้
โอ
จังได้หลาย
ลาย
สามตัวเนาะแม่เนาะ แม่นอยู่ผมก็ว่าขอสามตัวจะได้หลาย
มันบ่ได้เฮือนที่แบบนี้ <laughs>
ผมสิมาหาแม่เด้อ
ซั่นก็เออมันบ่พอสิได้เดะคันสองโตน่ะเอาสามโตโลด
เนาะ เออบ่พอสิได้นี่เฮือนได้แต่พอกิน
เนาะ
บ่ได้แหละได้แต่ซื้อขนมซื่อๆซื้อผู้ซื้อหมากเที่ยว
เออ
แม่น
ขอสามตัวแม่นแม่แต่ว่าของวดนี้ให้ถูกแน่เนาะงวดนี้ก็ได้
ขอสามโต
แล้วก็ขอสามตัว
วันนี้มันยังบ่ได้ขออยู่
นะ
ยังบ่ได้เจอกันอยู่ฉันพบกันจังสิขอน้ำเพิ่น
นี่
ขอหยัง
อืม
ขอสามโต
อืมเออมื้อแลงเด้อ
เฮ้ย พูนบ่ได้อะไรเลยเพิ่นบอกไปแล้วนะ
เอาให้มันให้ได้งวดนี้ซะก่อนแล้วจั่งฝันต่องวดเนาะ
อือ
แม่นครับ
เออๆเอาสามโตเด้อ
ต่องวดจะขอสาม
เอาสามโตเลยเด้อบัดนี้
เพิ่นให้แล้วอันนี้น่ะเพิ่นให้มาแล้ว
เออเพิ่นให้มาแล้วนะนี่
เออ
ถูกแล้ว
มึงก็ว่าเจ้าที่เจ้าฐานเว้าอยู่บ่จันเอ้ย้
โอ ยชื่อเนยเพิ่นนี่สิบ่แม่น
มาเถียงกันอีกบัดนี้
ของสูบ่เชื่อเนาะก็อย่าสูแหละ
กูว่าหลายเอาว่ามันหลายเอาเด้เดียวนี่
บ่ซั่นนั้นบ่ซั่นก็ชื่อนำมันแหละบ่ชื่อนำจักเทื่อ
เออบ่เชื่อ
โอ้
บ่เชื่ออยู่หั่นแหละมีแต่บ่เชื่อ
ครับ
มันเชื่อบ่ได้ก็บ่เชื่อ
ลูกหลานก็ของลูกหลานก็อยู่กับหนี้อยู่เนาะเพิ่นคือไปบอกผู้อื่นนี่แหม
อือก็อย่าแหละเนาะบ่เชื่อ ของบ่มักแนวนี้เนาะ เพิ่นบ่มักน่ะแหม
เพิ่นบ่เคยซื้อเพิ่นบ่เคยมักเลข
เพิ่นเพิ่น
เออบ่มักเลขมักเบอร์เนาะ
แม่น แม่บ่เคยมักเลขก็เลยแบบอันนั้นเนาะครับ
แต่เรานี่มักล่ะเงินเดือนออกปั๊บซื้อเลขปั๊บ บ่เหลือจัก
<laughs>
ในนั่นแหละมันก็เป็นทุกข์ตัว
ก็
ผู้ใดเป็นทุกข์
ก็พอได้ฟังหั้นนะบ่แม่นว่าซื้อจนหมดจนเสี้ยง
เนาะ
อืมบ่มีงวดใดสิบ่ถูก
คือคู่งวดบ่
ถูกอยู่หัก
ถูกคุงวดบ่แม่
บางงวดละ 10 บาท20
ก็
บาท
งวดละ10 20นี่ล่ะ
เพิ่นล่ะ แสดงว่ามากับดวงนำเดะนี่
โอ้ย10 บาท
เนาะ
แม่นนั่นแหละ
20บาทเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ซื้อหลายบ่ได้ว่า
มากับดวงเดะดวงดีนำเดะนี่ซื้อจั่งใดก็ถูก
อันนี้ก็แต่เกษียณก็หาก็มาลิ้นนำเพิ่นนี่แหละแต่
ขายไร่ขายนา
อืม
กี้ก็อันเพิ่นก็เลยเล่าให้ฟังก็เลยถูก8778
น่ะ เห็นบ่
แต่ก่อนเป็นคุณครูบ่ค่ะ
บ่ค่ะ อยู่อันนั้นนักประชาสัมพันธ์
อ๋อ
อยู่ประชาสัมพันธ์จังหวัด
จังหวัดกาฬสินธุ์เฮานี่บ่ค่ะ
จังหวัดสกลค่ะ
โอ้สกลนครพุ่นเด้
อ๋ออยู่
มันบ่เว้าหลายความ
อยู่
แต่กี้
แม่อยู่
เด้มัก
สกลนคร
อยู่
สุเออ
อันนี้มักผู้มันมาตั้งต้นนี่หั้นน่ะ
อุบลอยู่ช่อง11 อุบลก็เลยย้ายกลับมาบ้าน
มาส่งอันกินให้แล้วมันก็ไป
โอ้ แต่พอเพิ่นอันนั้นเนาะ
น้าบ่าวเพิ่นหลานเพิ่น
เพิ่นเป็นผู้งามเพิ่นเป็นผู้ประชาสัมพันธ์เนาะค่ะเนาะ
ลางคนก็อยากให้มันมานอนอีกมันยังสิมานอนเนาะบ่มีธุระหยัง
เนาะ
ก็จังว่าเงินเดือนน่ะบ่เหลือญ้อนซื้อเลขนี่ล่ะ
โอ้
<laughs>
มันบ่
แน่นอนเลยเพิ่นสิบ่ให้
ของมักนะแม่
อันผู้แอดมินคือกันก็มัก
ใจรักบ่เป็นหยังหรอก
อืมเนาะ
เฮาก็ถามว่าโอ๊ยจนบางเทื่อก็บ่มีเงินเติมน้ำมัน
คือเดียวนั่นล่ะ
อันเว้าตรงเว้าซื่อเนาะ
เนาะ
โอ้ยว่า
เออ
บ่ได้ปิด
ชื่อ
ก็เบิ่งใน YouTube ก็
เนาะ
ตรง
นั่นล่ะ
เอ้าเพิ่นว่าเลขตัวนี้ผู้นั้นเพิ่นเว้าแม่นเพิ่นเราก็นำไปกดไลก์กดแชร์
ค่ะ งวดนี้เด้อันมักตัวใดคะ
กับนี่เด้เว้าอันมันเว้าให้ฟังเพิ่นเว้าให้ฟังว่า
เอานำแม่ตั้นบ่
71แม่น
เอานำแม่ตั้น
ว่าสิซื้อ 7117นี่ล่ะ
เอาตัวนี้เลย
มักหลายอือ
นั่นน่ะสัตว์กับหน้ากับหลังนี่
บ่สิซื้อนั่น917อันความคิดน่ะ
สาม
อ๋อ
ว่าสิคิดนั่นเออคิดว่าบัดนี้เพิ่นเล่าให้ฟังเออคือจั่งมักแท้
ตัวพุ่น ค่ะ
อา
อ๋อ
ก็เลยสิซื้อตัวนี้ล่ะ
เพิ่นเล่าให้เจ้าฟังว่าจั่งใดแหน่
ไปหาลอตเตอรี่ เอ้าเพิ่นก็เว้าว่าเพิ่นฝันฝันแล้วเด้เพิ่นว่าตัวใด17เพิ่นว่า เอาเล่าเบิ่งดูรายละเอียดเพิ่นก็เลยเล่าๆๆรายละเอียดมา
รายละเอียด
อู้
ว่า
อืม
ตั้งหลายโตตั้ง3คู่4 คู่
บ่ล่ะตัวเดียวนั่นล่ะเลาเว้านั่น
มันบ่หลายเด้
บ่
บ่หลายผมว่าเนาะ
ก็เอาไว้อยู่19 น่ะ
บ่หลายบ่ซะ
บ่หลายครับแม่
บ่หลาย
บ่หลาย
ผู้อื่นแฮ่งหลายเนาะ
คนอื่นหลาย
เออ
คนแห่งหลาย
เป็นแถวเป็นแถว
เป็นหก
เกิน
อยู่
เป็นอันนี้
มึงบ่จัก
ผู้อื่นเป็นหกเป็นเจ็ดเป็น
แบบตัวซ้ำตัวเดียวเนาะแม่เนาะ
แม่มึงบ่
แถวพุ่นนี่แม่
แม่น
จัก
ตัวเดียว
ของลาวหน่อยเด้นี่
น้อยบ่
เอ้า
เออน้อย
อันนี้
ผู้ลางคนแฮ่ง
แม่
จังว่าอีนี่มาเปิดให้เบิ่งอุ้ยเฮาสิบ่เป็นโทษบ่ไผก็คือจังหลังเข้ามาอีนี่เลยเปิดเบิ่งว่าเพิ่นไปกดไลค์กดแชร์ซื่อๆนี่น่ะมาฟังอีตาอันนี้เว้านั่นน่ะ
ห้าโตหกโต
แม่จังเข้าใจแน่ว่า
คนอย่างเขาหนูญาติแหง
ครับ
ย้าน
ย่าน
เขาก็สิมา
อ๋อ
เที่ยว
ฆ่า
เขาสิมาฆ่า
เที่ยวเขาย้าน
บ่
มึงมึงอย่านั่น
มาค่ะถ้าเพิ่นบ่ถือเพิ่นบ่ถือเพิ่นก็
แม่ย่านซุมหนูบ่
มึงนี่
เครียดเพิ่นเป็นนำอีนายนี่ล่ะกูสิมายิงอีนายนี่
บ่แม่นครับแล้วแต่ความเชื่อของไผของมันเนาะ
ความเชื่อส่วนบุคคล
ถือ
เออ
แล้วแต่ไผสิซื้อ
เฮาก็
เรา
แม่น
บอก FC อยู่แม่ว่าให้ใช้สติเฮา
ก็บ่ได้แม่นว่า
เออ
เฮ็ดนั่น
เออให้เว้าคือแม่น่ะ
ชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อเป็นแนวทางแม่
เนาะ อืม เราไม่ได้ไป
เฮา
ชี้
อืม
บ่ได้ไปบังคับว่าเออเจ้าไป
ทางว่า
แม่
ขายไร่ขายนาขายรถมาซื้อโลด
เออ
แม่อย่าไปคิดแบบนั้นเด้อแม่
อืม
คิดอยู่ดิ
เด้อ
เราย้าน
ย้าน
แม่บ่อันนั้นเนาะแม่บ่เคยเบิ่ง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังครับ
หามาถึงอีกวันนี้เพิ่นอุ๊ยเพิ่นสิมาหลายอีกเลยเนาะย้านแท้
นะแม่ก็เลยแบบเบิ่งนั่นน่ะ แต่ว่าถ้าถูกบัดนี้นั่นแม่ต้อง
แห้งแห้งจะโชคดี
พาไปเสื่องไว้เด้อเพราะว่าถูกคักแล้ว
แต่ว่า
ถึงแล้วตัวเดียว
17เอาอีหลี
ตัวนี้ชัวร์
ตัว
เสื่องไผ
แล้วว่า
นี้ล่ะ
ก็เสื่องโลดจะเสื่องซุมหนูเด้อหนูสิซื้อนำอยู่
เออ ไปเสื่องไว้โลดบัดนี้
บ่สิเขียนไว้ให้ดอก
เออนี่
บ่เป็นหยังเอาแต่ว่าก็บ่เฮาก็อันบ่ต้องเอาแต่อันนี้ก็ได้คันบ่ให้มาก็เอาสามคนนี่ล่ะบ่ให้มาที่เหลือปิดประตูไว้
แม่นครับแม่น บ่งวดหน้าแม่ว่าสิแม่สิขอสามตัวตรงแม่บอกจั่งซี้
โอ
เพิ่นมีแต่ได้สอง
้
แม่น
ตัว
ไม่ได้ได้สองโตให้เนาะมันก็บ่
แม่มีแต่ได้สอง
เนาะแม่
พอแล้ว
ตัว
ขอสามตัวเนาะ
โอ้ยแม่อยากได้สามตัวบ่
อยากได้สามโตบัดมันบ่
บ่อยากได้ดอกรางวัลที่หนึ่งเนาะเอา3นี่ก็พอแล้ว
อยากได้เฮือน
นั่น
เนาะ
เออ
แม่นเฒ่าแม่
มันไปเอาเงินยาก
สามตัวก็ได้เนาะแม่คันเอ็ดเฮือนเนาะ
เนาะขอสามตัวเนาะ
ราคาก็จัก 4-5 แสนล้านนี่เนาะแม่เนาะ
เออพอนี่ซ้ำนี่ก็พอแล้ว
เออ
เอาเฮือนหลังหนึ่งงามๆเนาะน้อยๆเนาะพอดี
อืม
โอ๊ยว่าแล้วว่าพอแล้วเอารางวัลที่1โลดเป็นหยังเลย
อยู่นี่
โอ้ย
มันก็หลายเนาะเพิ่นก็บ่จัก
บ่ล่ะเราไปซื้อลอตเตอรี่นี่เอาเลขท้ายมันเท่านี้นะเราไปซื้ออะมันอาจจะถูกรางวัลที่1ก็ได้
อืม ยันเพิ่นบ่จักแต่เขาสิขออยู่ดอกว่า
มีสิทธิ์อยู่เดะครับผมว่า
เนาะ มี
เออ
มีสิทธิ์เดะมี
โอกาสเนาะค่ะเนาะ
ดวงเนาะ
โอกาสหลายอยู่
มันอยู่ที่ดวง
เฮ็ดจั่งใดก็โอกาสมาแล้วล่ะแม่6ใบน่ะ
แม่บอกแม่ขอบเพิ่นแหน่เด้อ
แม่อย่าตื่นแม่นิ่งโลด <laughs> เออ
แม่บอกแม่ขอบเพิ่นแหน่เด้อล่ะ
เออครอบอยู่ดอก
รางวัลที่หนึ่ง
บัดเมื่อก่อน
แม่น
เนาะแล้วก็อย่าลืมได้บอกว่าซุมหนูมาทายสามคนนี่
อืม
แม่นครับบอกให้แหน่
บอกให้แน่
ให้ได้นำกันนี่ล่ะ
ครับ
ให้ได้นำกันเนาะ
ให้บอกเพิ่นแหน่ว่ามาถ่ายบ่ได้มาแบบอัน
แม่น ซุมหนูก็ไป
เพิ่นเห็นแล้วแหละเดียวนี่น่ะนะ
นั้นเดะ
เออ
อืม
อันว่ามีคนมาน่ะนะ
บ่ได้มาแบบลบหลู่ดูหมิ่นแม่นหยัง
คันบ่ให้ผู้
เพิ่น
เด้อ
อื่น
หักย้านเพิ่นลี่อยู่จังซี่แหละ <laughs> เพิ่นย้านว่างั้น
ฮะ เอ้า <laughs> บ่แม่
พู้นในความรู้สึกมึงบ่
บ่แม่
เออในความรู้สึกเอาอยู่จังซี่ <laughs> เพิ่นย้าน
อ๋อ
เอาย้านจั่งใด
อ้าว
บ่เคย
เขาเจ้าสิมา
บ่แม่
ของแขกของคนมีแต่ลูกแต่หลาน
เฮ็ดเรือนให้ใหม่เนาะ
เอาในความรู้สึก
เนาะ
เพิ่น
ลาว
อ๋อ
ย้านดิย้าน
ว่าลาวเพิ่นอันนั้น
โอ้เพิ่นย้านบ่ครับ
แท้ๆ เพิ่นย้าน
เพิ่นสิตื่นเนาะแบบว่าไทแขกอะนะจักมาแต่ทางใด
อืม ลืมเว้าให้ฟังมื้อเช้านี่
ว่า
อ๋อ
นอนเด่นอยู่ลืมไปเว้าว่าอั่น
ว่าจั่งใดแม่
สิมีแต่แขกให้เราเขามาหาอยู่เด้ออิหยัง
ครับ
อีแม่ลืมครอบ
อืม
อืม
ลืมบอกลืมขอบเพิ่น
อืมนั่นแหละเดี๋ยวสิเว้าเองแหละ
เนาะค่ะ แม่บอกเพิ่นว่าอันมีอันแอดมินมาถ่าย
ใช่ดอกบ้าน
มาแบ่งปันตัวเลข
ลูกหลานบ้านหาไซนี่แหละบ้านโคกหาไซก็
จ้ะ
เออ
ลูกหลานคือเก่าเนาะ
แม่นแม่
ครับ
เอออยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนี่แหละ
นั่นล่ะ จ้ะแม่ บ่คันถ่ายคัน FC เพิ่นเห็นเพิ่นบอกว่าถ้ามีคนเบิ่งคันผู้ใดได้ซื้อนำเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดบุญนำแม่อยู่ เพิ่นก็คอมเมนต์มาอยู่จั่งซี้เนาะ
อืม
อืม
ก็คือเพิ่งแม่เพิ่งมาถ่ายเทื่อแรกเขาเจ้าบางคนเขาเจ้าก็อาจจะบ่ได้เบิ่ง
แม่น
เราก็บ่รู้ว่ามี
อ้าวให้ได้เฮือน
คือไปเปิด
ไผเบิ่งแหน่
งามๆติล่ะบัดนี้
เห็นจั่งซี้นะคือเราเบิ่งนี่แหละ
เนาะครับแม่แม่น
เนาะเฮ็ดเฮือนงามๆให้
คือเรานั่งเบิ่งอยู่นี่เบิ่ง
เบิ่งก็ต้องมัก
แหละ
ของผู้นั้นผู้นี้
นำเดะจั่งสิได้ซื้อ
อ้าวมันถูกใจเราเราชอบตัวนี้ล่ะโอ้โอเคติดตามเบิ่งบัดนี้งวดต่อไปอีก
ค่ะ แม่นค่ะ
มันแม่นอยู่บ่น้อนี่เออ
งวดแรกน่ะยังบ่เป็นอันนั้นกะด้อดอก FC ยังบ่อันมาหลายกะด้อเนาะค่ะเนาะ
แม่นเขาบ่รู้จัก โอ๊ยอันคนรู้จักคือ Naughty นะโอ๊ยดังเป็นดังแท้เด้อ
อืมบ่
ดังคักดังแน่
เออ
นอตตี้
เนาะแม่เนาะ
แม่น
จ้ะ
ก็จั่งว่าเอ้า งวดนี้เพิ่นบ่ถูกเดะเนาะงวดนี้ <chuckles>
เอาเลขธูปเด้เลขธูปแล้วเข้า
เลขเข้าอยู่
เลข
อยู่
บ่
ทูปเด้ถือ
78
เออเลขเพิ่น
78เด้
แม่นเลข
นะ
ก็ยัง
ธูปอาจารย์
เพิ่นเว้าก็
ว่า
เข้า
แต่ก่อนอันนั้นก่อนมันคนสิมา
นอตตี้ ถืออยู่
ค่ะ
หลายๆเพิ่นว่า
ค่ะ
เว้าเลขธูปเพิ่น
อืมคนมักเลขก็
อ่ะสรุป
อุ๊ยเจ้
รู้จักหลาย
ตัวเลข
วอน่ะนะ 68
เรื่องหลายอันแหละ อันนี้บ่จัก
<laughs>
ตามเราอยู่เด้อพ่อใหญ่เจวอนะ
บ่
ว้ายเพชร
งวดนี้ตามบ่
ตามอยู่
กินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นครับก๋วยเตี๋ยวเท่าน้อย
อ่ะงวดนี้มักตัวใดค่ะ สรุป
<laughs>
อืม
ตัวเลข
สรุป
สามตัวบ่พร้อมเมื่อกี้ได้ยินว่าสามตัวพร้อมถ้าสามตัว
อืม อืม 917
917
แม่น
917เก้ามาแต่ไสบัดนี้
อืม9มันก็มีที่มาที่ไป <chuckles> บ่บอก
แน่ โอ้แสดงว่าฝันได้นี่
แม่
<chuckles>
ฝันบ่จ้ะ
แม่ต้องฝัน เนาะครับ
ต้องฝัน
ต้องฝันแล้วก็มัก
เฮาบอกเฮาสิเอา
ก็มัก
ฮะ
อัน
คุณแม่จะเอาตัวใด
สามโตอันงอนนี่นั่น
ค่ะ
ตัวใด
เฮาสิซื้อน่ะ
ซื้อตัวใดค่ะ
017เฮาสิซื้อ
เอา0ใส่
ศูนย์
01
017
ศูนย์ศูนย์คือศูนย์มา
0กับ 9เด้อแม่น อืม
โอ้ศูนย์มามันแม่
ศูนย์มา
เอาศูนย์ใส่เด้อ
เอาศูนย์บ่ครับ
อีแม่ว่า
ศูนย์กับเก้า
ศูนย์มาศูนย์มาหลักร้อยบ่
จัก
017อีแม่ว่า
จับใส่เลย
แต่มันอันนั้นแต่ศูนย์มาหว่าสิเอาศูนย์ใส่
ศูนย์มา ฮะ คือจะไดคือว่าศูนย์มา
จักอันมันสิมาขังมันสิมาหนาจังซี่นะ
เอาแม่เขียน
สมมุติ
เขียนแหน่สามตัวเขียน
สมมุติเนาะสมมุติอันนี้นี่น่ะ น่ะมันสิมาจังซี่
อีหยังน่ะ
เลขสามเฮ้ยนี่น่ะนี่น่ะ 013สมมุติอันนี้
ศูนย์ อ๋อเลขสามตัว
สมมุติเลขสมมุติไอ
อยากได้เลขสามโตวน่ะแม่มันสิมีศูนย์
เอาตัวจริงก็ได้แม่
เอาเขียนตัวจริงแม่ดูแม่จะเอาซื้อตัวใด
แม่สิซื้องวดนี้สามตัว
017
017
นี
เขียน
เอาเขียนลงขี้
่
ใส่ดิน
ดินเลย
แม่ใครเขียนเลยบอก
ลบออกซะก่อนตัวเออ
แม่นแม่
นะ
เอาเขียนใส่ดินน่ะเหรอ
เอาแม่เขียน
เอาตีนเขียน เอาศูนย์
อ่ะ
อ่ะศูนย์นี่นะเอาเนี่ยศูนย์
หนึ่ง
ชัดๆแม่
ศูนย์หนึ่ง
01
หนึ่ง เจ็ด
อีแม่ว่าสิเอาสามตัวนี่บ่
อืม
งวดนี้
นี่
ถูกแน่นอน
เลขอันนี้สามจะเอานี่ใส่
017 ฮะ
บ่เอาใส่เก่า
เออจะเรียก
โอ้แม่แม่สิเอาสาม
เพราะว่าเอาเก้าบ่มีงอนนี่
ไอ้สิเอาเจ็ดใส่
อ่า คุณแม่ตั้นว่าเก้าบ่มี
อืมมีศูนย์ศูนย์
นี่ครับ
อืม
นำ
อืม
แต่ว่าก็คนแต้มขึ้นแต้มลงแต้มใกล้กัน คุณแม่ตั้นบอกว่าถ้าเป็นสามตัวจะเป็น017บ่แม่
อืม จะเอาอันตัวนี้หวะ เพิ่นสิซื้อนะแม่
สามตัว017นะครับ
เออสิซื้อตัวนี้
บอกเพิ่นนำเด้อ
ครับผม
ซื้อ
แม่